พ่อจะไม่ทนปักธงสีรุ้งรอบบ้านเหตุเพื่อนบ้านเหยียดลูกเป็นเกย์ เมื่อวันที่ ห้า เมษายนที่ผ่านมา แซนเดอร์ ได้โพสต์คลิปวิดีโอ TikTok เผยให้เห็นนาทีที่คุณพ่อของเขาปักธงไพรด์สัญลักษณ์แทนผู้ที่มีความหลากหลายทางเพศหรือ แอล จี บี ที คิว พลัส จำนวนมากมายบริเวณสวนหลังบ้าน พร้อมเขียนบรรยายในวิดีโอว่าเพื่อนบ้านคนใหม่ของพ่อบอกว่าการมีลูกเป็นเกย์ถึงสองคนถือว่าเป็นพ่อแม่ที่บกพร่อง ดังนั้นพ่อเลยใช้เวลาสักครู่หนึ่งแล้วตอบกลับเรื่องนี้ไป โดยวิดีโอดังกล่าวมียอดผู้เข้าชมกว่า ยี่สิบ ล้านครั้ง คุณพ่อของแซนเดอร์ถูกชื่นชมเป็นอย่างมากสำหรับการออกมาปกป้องและยืนหยัดอยู่ข้างลูกที่เป็น แอล จี บี ที คิว พลัส ซึ่งจากวิดีโออื่นๆในช่องของแซนเดอร์จะพบว่าคุณพ่อนั้นมีความเข้าใจในความหลากหลายทางเพศและสนับสนุนลูกๆเป็นอย่างดี ไม่ว่าลูกๆจะเป็นเพศอะไรก็ตาม เช่น กรณีที่เพื่อนบ้านอีกคนของคุณพ่อประกาศว่าเป็นเกย์ ทว่าครอบครัวไม่สนับสนุน คุณพ่อก็ได้ปักธงสีรุ้งไว้รอบสวนเช่นนี้ เพื่อแสดงให้เห็นว่าเขานั้นไม่ได้ต่อสู้อยู่เพียงลำพัง